go into g bed if there is wanting to lie down or wanting to sleep. not either as wanting to lie down or wanting to sleep หากมีความต้องการจะนอนลงให้กำหนดว่าอยากนอนหรืออยากหลับ t o t h e a d j a s t m e n t of the hand and f i s t involved in lying down, at lifting, bending, l a t t i n g and so on ให้กำหนดการเคลื่อนไหวของมือและเท้าที่เกี่ยวข้องก,กับการล้มตัวลงเช่นยก งอพักเป็นตน้น As the body lowers down slowly, step by step, he y c l o s attention to it, and not e at lowering down, lowering down, or lying down, lying down. เมื่อร่างกายค่อยๆลดระดับลงให้สังเกตอย่างใกล้ชิดและกำหนดว่าลดลงลดลงหรือนอนลงนอนลง When there is touching on the bed All f e l l n o t at t a s c i n g t a s s i n g เมื่อสัมผัสเตียงหรือหมอนให้กำหนดว่าสัมผัสสัมผัส at the beginning of lying down, note the shifting o f adjustments of the hand, leg, and body at lifting, bending, letting, and so on. ในช่วงเริ่มต้นของการล้มตัวลงนอนให้กำหนดการขยับของมือ ขาและร่างกายเช่นยกงอพับเป็นตน้น Why is nothing in this way is significant, significant, significant sensation s u b a e s t i n e His pain and it in g t alive. ให้ l o ด d attention to that sensation and practice at in the eating process ขณะที่กำหนดอยู่นี้หากมีความรู้สึกสำคัญเช่นความแข็งตึงร้อนเจบ็บหรือคันเกิดขึ้น ให้จดจอกับความรู้สึกนั้นและปฏิบัติเช่นเดียวกับในท่านั่ง Also not wanting to swallow saliva like or spit e if of wandering mind, thinking reflection in the same way. ให้กำหนดรู้เมื่อมีความต้องการที่จะกืนน้ำลายหรือบ้วนน้ำลายออกไปรวมถึงจิตที่ฟุง้งซ่านคิดนึกพิจารณาในลักษณะเดียวกัน when there is wanting to sip the body t o w a r the lip or l i e a n d when there is wanting to state or bend the arm and leg also Note the mind that arises during that i am also the adjustment without any left เมื่อมีความต้องการจะขยับร่างกายไปทางซ้ายหรือขวาและเมื่อมีความต้องการจะเหยียดหรือพับแขนและขาให้กำหนดรู้จิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้นรวมทั้งการเคลื่อนไหวปรับเปลี่ยนโดยไม่ให้ขาดช่วง When I s n o significance o b j e c t to Not t o n o ูนอว์ t ต o น e t ตูนอว์ต์เด g ะไลซิง i n g a อร์เรนเ without any b a e t เมื่อไม่มีสิ่งสำคัญอื่นให้กำหนดก็ให้กำหนดรู้อาการพองยุบของท้องตามปกติโดยไม่ขาดตอน There is wanting to sleep not as wanting to sleep wanting to sleep เมื่อมีความต้องการจะนอนให้กำหนดรู้ว่าต้องการนอนต้องการนอน if there is s l e e p i n e s s not as sleepy sleepy หากมีอาการง่วงให้กำหนดรู้ว่าง,วง่วง ง่วง When meditation is made to the sleepiness did a p p e a r after noting in this way and the mind become very clear เมื่อสมาธิแก่กล้าอาการง่วงจะหายไปหลังจากกำหนดรู้เช่นนี้และ จิตจะปลอดโปร่งใส at that high note at clear clear ในเวลานั้นไอ้กำหนดรู้ว่าโปร่งใสโปร่งใส then continue to note the rising and falling at just o n without any e a k จากนั้นให้กำหนดรู้อาการพองยุบข,ของท้องต่อไปตามปกติโดยไม่ขาดช่วง Even นต์ท The desire to sleep may not go away o n e s h o u l d not stop noting and sleep แม้ว่า ความต้องการจะนอนอาจไม่หายไปแต่ไม่ควรหยุดกำหนดและนอนควรสุดดิเทอร์อมายน t นัดทูสเลปแอนด์ทูดูเดนอติงคอนติเนียอัลลีควรตั้งใจว่าจะไม่นอนและทำการกำหนดรู้อย่างต่อเนื่อง One ค o o keep noting the rising f a l l i n g and so on as u e u n ควรทำการกำหนดรูอาการพองยุบของท้องและอื่นๆตามปกติ if the body it s i r e d one feels sleepy and once asleep wise Noting in this way หากร่างกายเหนื่อยจะรู้สึกง่วงและอาจจะเผลอหลับไปขณะกำหนดรู้เช่นนี้ Sleeping is the arising of like continuous consciousness For and extend this period การนอนหลับคือการเกิดขึ้นของผวังกะจิตซึ่งเป็นจิตต่อเนื่องแห่งชีวิตเป็นระยะเวลานาน The light continues o c o n s t n n t in mirror to the con signess that h a t a น a ตส s h s at the b e g i n n i n g of ้นข and the last d d a t ท c o n s ิ s ด e s ์ภาวังขจิตคล้ายกับจิตที่เกิดขึ้นตอนเริ่มต้นของชีวิตและจิตสุดท้ายก่อนตาย hence it is really certain one cannot even know what object it takes. ดังนั้นมันจึงละเอียดมากจนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันรับรู้อะไร During working o u r s also i s continue to alive for. example be twin string and thinking be twin healing and thinking and so on แม้่ในขณะที่ตื่นอยู่ผวังขจิตก็เกิดขึ้นต่อเนื่องเช่นระหว่างเห็นและคิดหรือระหว่างได้ยินและคิดเป็นต้น because it does not alive for a long time, i t arising cannot be known clearly เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเวลานานการเกิดขึ้นของมันจึงไม่สามารถรู้ได้อย่างชัดเจน When one is asleep, it can be known because it s a l i s e For a long time เมื่อต้องการนอนหลับมันสามารถรับรู้ได้เพราะมันเกิดขึ้นเป็นเวลานาน Event h e n what object is take and how is a l l y s cannot be known แม้กระนั้นก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันรับรู้อะไรและเกิดขึ้นอย่างไร that while sleeping, it is not necessary to know. It is not possible to know. ดังนั้นในขณะหลับไม่จำเป็นต้องกำหนดรู้และไม่สามารถกำหนดรู้ได้